อนุทินหักทักษิณเปิดลึกพรรคร่วมรู้ทันเพื่อไทยรวมหัวพรรคส้มดันนิรโทษ 112 จับตาขัดแย้งหนักพารัฐบาลล่มสลายจากที่มีการรายงานค่ะถึงการออกมาคัดค้านไม่เอาคดีมาตรา 112 รวมอยู่ในการนิรโทษกรรมซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลราวกับว่าจะหักกับพรรคเพื่อไทยเต็มๆเพราะไม่เพียงผู้ต้องหารายอื่นๆแต่จะต้องไม่ลืมว่านายทักษิณก็โดนคดีดังกล่าวด้วยทั้งยังอาจจะมีถึง2คดีในเร็ววันนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะภายหลังจากการปรากฏเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลดาหน้าออกมาไม่เอาด้วยทำให้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานายดนุพร ปุณกันโฆษกพรรคเพื่อไทยได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงการนำรายงานคณะกรรมาธิการหรือว่ากมธ.วิสามัญศึกษาพิจารณาแนวทางการตราพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 17 ตุลาคมนี้ว่าต้องคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนขณะนี้คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลกำลังคุยกันอยู่เนื่องจากบางพรรคไม่เห็นด้วยเรื่องนี้เข้ามาทำให้มีความไม่สบายใจของบางพรรคร่วมรัฐบาลว่าไม่อยากให้มีการรวมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมองว่าทางกมธ.ควรที่จะเคาะเรื่องนี้มาเลยหรือไม่หากไม่รวมก็ค่อยเอากลับเข้ามาอีกครั้งเนื่องจากในรายงานกมธ.ไม่ได้มีบอกจะรวมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยหรือไม่ซึ่งเมื่อมาเช่นนี้ทำให้แนวทางไม่ชัดเจนว่าควรจะไปทางไหนเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยมองเรื่องนี้อย่างไรนายดนุพรกล่าวว่าสสในพรรคยังคงเสียงแตกมองเป็น3แนวทางคือ 1. ให้รวมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แนวทางที่ 2 ไม่รวมคดีมาตรา 112 และแนวที่ 3 รวมคดีมาตรา 112 แบบมีเงื่อนไขคือให้มีคณะกรรมการขึ้นมาและให้มีการยกโทษให้หากมีการทำผิดซ้ำอีกก็ให้ยกโทษเก่ากลับมาทั้งหมดโดยรวมโทษทั้งต้นและดอกขณะที่ในวันเดียวกันค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านกล่าวถึงกรณีดังกล่าวอาจจะเข้าวาระพิจารณาของสภาไม่ทันในสมัยประชุมนี้ว่าตัวรายงานได้ผ่านชั้นกมธ.มาแล้วมีตัวแทนจากพรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลอยู่ในกมธ.ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาคุยในส่วนนี้อีกเพราะผ่านการพิจารณามาแล้วดังนั้นต้องเร่งพิจารณาตัวร่างให้ผ่านสภาโดยเร็วไม่น่ามีเหตุผลอันใดที่สภาจะโหวตไม่รับหรือไม่ผ่านหลักการของร่างรายงานการโหวตคว่ำรายงานฉบับนี้อาจจะเป็นการกลัวบางอย่างมากเกินไปไม่มีความจำเป็นหรือเหตุผลใดที่พรรคการเมืองใดจะไม่โหวตรับเล่มรายงานฉบับนี้เมื่อถามว่าหลายพรรคการเมืองกังวลถึงนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 ด้วยนายณัฐพงศ์กล่าวว่า ไม่ว่าจะมาตรา 112 หรือเรื่องใดก็ตาม ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าที่ผ่านมามีกลุ่มผู้ชุมนุม หรือผู้ที่ถูกดำเนินคดี และได้รับผลกระทบจากคดีทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นคดีใดก็ตาม รวมถึงคดีมาตรา 112 ล้วนเป็นข้อเท็จจริงตามประวัติศาสตร์ที่มีผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินคดีดังกล่าว ฉะนั้นการปฏิเสธเล่มรายงานฉบับนี้ก็อาจจะเป็นการปฏิเสธข้อเท็จจริงตามประวัติศาสตร์เช่นกันล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้โพสต์ข้อความค่ะถึงกรณีนิรโทษกรรมด้วย โดยมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่า ระวังนิรโทษกรรมเป็นหมันพรรคร่วมรัฐบาลมีพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคภูมิใจไทยแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่นำเสนอส่วนพรรคเพื่อไทยในฐานะเจ้าของญัตติเสนอให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางการออกพรบนิรโทษกรรมก็ยังมีความเห็นต่างในพรรคจึงทำให้รายงานของคณะกรรมาธิการไม่มีความชัดเจนว่าจะผ่านการรับรองเห็นชอบของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่ อย่าลืมว่ายติการตั้งคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมเป็นของพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อผลการศึกษาออกมาพรรคร่วมรัฐบาลกลับลงมติคว่ำกันเอง แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางความคิดและการทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ซึ่งอาจจะมีปัญหาความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตได้การที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอยติให้ตั้งคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมในตอนแรกนั้น มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการซื้อเวลาของการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม เพราะตอนนั้นมีการเสนอพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่วาระการพิจารณาของที่ประชุมสภา แต่พรรคเพื่อไทยกลับเสนอยติขอให้สภาตั้งคณะกรรมาธิการนิรโทษกรรมขึ้นมาก่อน และก็ใช้เวลาศึกษาอยู่หลายเดือนเช่นนี้แสดงว่าพรรคร่วมรัฐบาลกำลังเล่นละครตบตาประชาชน ยื้อเวลาออกพรบนิรโทษกรรม ตั้งเงื่อนไขมาตรา 112 จนไม่สามารถหาข้อสรุปได้ จึงไม่มีหลักประกันจะออกพรบนิรโทษกรรมได้หรือไม่ สุดท้ายนิรโทษกรรมอาจเป็นหมัน